ผมเนี่ยเซ้งพาราไดซ์แฟนมันธุ์แท้พระเหรียญนะครับ
นี่พระของพ่อผมครับ
สมเด็จเฮียรัตในตำนานผ้าหายจากตลาดเป็น30 ปี
ผมตีเก๊นะ ซื้อไปก็เหนื่อย
เอ้ามันเหี้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเฮียนี่ไลฟ์เซียนหมวยค่ะ
วงการเนี้ยเขาเชื่อเซียน ถ้าเซียนดังๆบอกว่าแท้ ก็คือแท้ อาจจะจบที่
2 ล้าน หรือ100 ล้าน
เซียนพระระดับกูเห็นพระครั้งหนึ่งแล้วไม่มีทางที่จะจำไม่ได้
พระสมเด็จอยู่ไหน
พวกมันเอาสมเด็จไปแล้ว
เอาพระมาให้กู
พระเก๊ยังไงก็เก๊จะเป็นเซียนพระต้องศึกษาไปทุกรูปแบบ หลานดูออกไหม
มึงกล้าพาเก๊มาหลอกกู พระกูกูไม่ให้